Mystery Box หรือกล่องปริศนา
แต่ละคนจะใช้วัตถุดิบที่อยู่ในกล่องนี้มาปรุงอาหารและนำเสนอคนละ1จาน
เราจะเลือก 3 จานที่ดีที่สุดหนึ่งในนั้นคือผู้ชนะ และมีอภิสิทธิ์ที่จะเลือกโจทย์ในรอบต่อไป
พร้อมที่จะเริ่มต้นการแข่งขันหรือยังคะ
ตอนที่เห็นกล่องเราก็ลุ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าข้างในมันคืออะไรแบบว่า เฮ้ยมันจะเป็นสไตล์แบบบ้านเราเปล่าวะ
ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 เปิดค่ะ
เปิดกล่องออกมาครั้งแรก หนูในใจนี่แบบ กูจะทำอะไรอ่ะกูไม่รู้กูจะทำอะไร
บอกตรงเลยว่าเห็นวัตถุดิบคือสติแตกอ่ะชีสกูจะไปทำอะไรวะอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย มันไม่ใช่ทางอ่ะ
โอ้พระสงฆ์เจ้าของไทยวัตถุดิบไทยก็มีไม่ครบของต่างชาติก็มีไม่ครบแต่ทุกอย่างเราจะต้องแบบมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง
สิ่งที่ทุกคนได้รับนะคะนั่นก็คือข้าวหอมมะลิ มันฝรั่งสตรอเบอรี่พริกขี้หนูช็อกโกแลตชีสดอกสโหน่กะหล่ำดาวมะเขือเทศยี่หร่าลูกผักชีกะปิและสุดท้ายนะคะ เนื้อหมูดำคุโรบุตะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นราชาของเนื้อหมูเพราะเป็นเนื้อหมูที่มีความนุ่มและก็ชุ่มฉ่ำกว่าเนื้อหมูทั่วๆไป โดยที่จะเป็นโปรตีนหลักในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
H group. Haley Konya.